สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เกิดอะไรขึ้น FC ห่วงแพท พาวเวอร์แพท แห่เม้นทะลักไอจี ขอให้หายไวๆ เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มสุดฮอตตลอดกาลอย่างแพท พาวเวอร์แพท หรือวรยศ บุญทองนุ่ม ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเพลงมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น จนปัจจุบันอายุ 41 ปีแล้ว บอกเลยครับว่ายังหล่อเป๊ะเป็นขวัญใจของสาวๆ ทั้งประเทศเหมือนเดิม แต่ล่าสุดเมื่อหนุ่มแพทโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม @pat_powerpat พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วครับ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มแพทจำนวนมาก เมื่อเราไปถามหาความจริงมาให้ว่าหนุ่มแพทเป็นอะไร ก็ทราบว่าหนุ่มแพทป่วยหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาท แขนและมือขวามีอาการชาและปวดจนรู้สึกทรมาน เป็นเหตุให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลนั่นเองครับ อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มแพทกลับมาแข็งแรงไวๆ หายป่วยไวๆ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ